ได้ยินว่าแพทย์แผนจีนมีเคล็ดวิชากดจุดเพื่อบำรุงปอด คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยสิคะ
ได้เลยครับ จุดที่ไว้บำรุงปอดนะครับในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยจุดเส้นลมปราณปอดจะอยู่ที่มือเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะฮะนิ้วโป้งอยู่ฝั่งนิ้วโป้ง
ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ครับเส้นลมปราณปอดจะวิ่งจากนิ้วโป้งไล่ลงมาจนถึงวิ่งเข้าไปที่ปอดเราจุดที่ช่วยบำรุงปอดจุดแรกนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ดีมากเลย
ค่ะ
จุดตรงนี้ชื่อว่าจุดไท่เวียน จุดนี้จะอยู่บริเวณว่านเหิงหวนหรือบริเวณข้อมือนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีรอย
อืม
กดตรงนี้เลยครับจะรู้สึกหน่วงๆตึงๆ
ค่ะ ค่ะ
จุดนี้ชื่อว่าจุดไท่เวียน เป็นเส้นลมปราณปอด ซึ่งเป็นธาตุดิน
ค่ะ
ซึ่งดินเนี่ยจะเป็นบำรุงปอดได้อยู่แล้ว
โอ้พอดีเลยเจ๊ธาตุดิน
กดบ่อยๆเลยครับ ตรงนี้ครับกดแล้วเราจะรู้สึกว่าเริ่มมีกำลัง เพราะปอดเนี่ยเขาช่วยเรื่องของดูแลเรื่องชีพภายในร่างกายเราทั้งหมด แต่สำหรับบางคนที่มีอาการเหมือนหายใจไม่ออกหายใจไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
อืม อืม
จะมีอีกจุดหนึ่งครับอยู่ข้างๆจมูกเรา
อืม อืม
จุดนี้นะครับข้างๆจมูกเลยครับ จมูกเรามันจะมีรอยตรงปากนะครับ ก็กดไปที่ตรงระหว่างปีกจมูกสองข้างนะครับ ตรงนี้ครับตรงรอยเลยครับ
เวลากดนี่กดแบบว่าน้ำหนักยังไงคะ
กดเนี่ยให้เรารู้สึกตื้อๆหน่วงๆก็พอนะครับ
อืม
กด5วินาทีแล้วปล่อย
กดค้างเนาะ
กดค้างแล้วหมุนไปด้วยครับ
อ๋อหมุนด้วย
หมุนไปด้วยให้รู้สึกหน่วงๆตึงๆแล้วก็ปล่อยอันนี้จะช่วยเรื่องของเวลาเรามีน้ำมูกอยู่ในจมูกอยู่ข้างในครับ
โอ้ อ๋อ
มันจะช่วยทำให้โล่งขึ้น
ค่ะ ค่ะแล้วก็ปล่อย
จุดนี้ทำประมาณ5ครั้ง พอเราเริ่มรู้สึกโล่งและอุ่นๆแล้วก็ปล่อยได้
5 ครั้ง
สามารถที่จะเอาสมุนไพรครับมานวดกดตรงนี้ได้ครับ
บริเวณปอดนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมไท่เวียนเนี่ย5 ครั้งเหมือนกัน
กด5วินาที
5 วินาที
กดแล้วให้มันหน่วงๆตึงๆแล้วก็หมุนวน
อืมหมุนเหมือนกัน
นี่จะหน่วงๆแล้วง่ายมากอันนี้ครับ
ค่ะ เราทำได้ทุกวันไหม
ทำได้ทุกวันเลยครับ เช้ากลางวันเย็นได้เลย
ต้องทำนานแค่ไหนถึงจะเห็นผล
ทำนานแค่ไหนคือถ้าเกิดว่าเห็นผลเลยเนี่ยมาพบหมอดีกว่าเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเราขาดอะไรครับ
อืม อันนี้คือแบบเบื้องต้น
เบื้องต้นครับ
คือแบบดูแลตัวเองที่บ้านเบื้องต้น่เอาอย่างนี้สมมุติเรานั่งดูทีวีอยู่เรานึกได้แล้วก็กดไปคลึงไปอย่างนี้ได้
ใช ใช่ครับ
ไม่จำกัด
ใช่ครับ
โอเคเวลาว่างๆก็ทำไปบำรุงปอดเพราะว่าปอดเนี่ยเสริมพลังชีพ
เสริมพลังชีพครับช่วยเรื่องการหายใจ
อ๋อ ค่ะ